เบาหวานไม่ได้ทำให้เราเสียชีวิตแต่เราเนี่ยเสียชีวิตจากภาวะแทรกซ้อนของเบาหวาน ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวแม่แอ๊ดโฉมฉายด้วยนะครับ เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล สาม เดือนด้วยเรื่องของเบาหวาน เบาหวานเนี่ยข้อที่ หนึ่งทำให้เกิดปัญหาระบบหลอดเลือดเส้นเลือดหัวใจตีบหัวใจวายหรือช็อกเส้นเลือดสมองตีบเส้นเลือดสมองแตกนี่เป็นสาเหตุสำคัญที่หลายคนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตก็เสียชีวิตได้ เส้นเลือดปลายแขนปลายขาตีบตัดต้องตัดขาตัดนิ้วสองนะครับกินเค็มไม่ใช่สาเหตุหลักที่ทำให้เราไตวายครับสาเหตุที่ทำให้เราไตวายอันดับหนึ่งก็คือเบาหวานต้องล้างไตหรือและมีโอกาสที่จะทำให้คุณเสียชีวิต ระบบที่สามระบบเส้นประสาทชา เกิดบาดแผลก็จะไม่รู้สึกเจ็บ ติดเชื้อตามมาเรื่อยๆ สุดท้ายตัดนิ้วขาขึ้นมาถึงเหนือข้อเข่าเป็นสาเหตุทำให้คุณตุยได้ ข้อที่สี่นะครับการติดเชื้อเราเป็นเบาหวานแล้วเรา control ไม่ดี เลือดมันจะหวานเชื้อโรคเนี่ยมันก็ชอบเหมือนเราเนี่ยแหละครับทำให้เชื้อพวกนี้เจริญเติบโตเกิดปัญหาติดเชื้อลุกลาม คนที่เป็นเบาหวานคุณคือคนที่ภูมิคุ้มกันต่ำข้อสุดท้ายนะครับก็จะมีปัญหาน้ำตาลสูง จะทำให้หอบเหนื่อยง่ายตับไตก็จะพังตามมา หรือบางคนใช้ยารักษาเบาหวานแล้วไม่ได้ดูแลตัวเองน้ำตาลต่ำก็จะทำให้เส้นเลือดไปเลี้ยงสมองได้ไม่เพียงพอขาดออกซิเจนไปเลี้ยงสมองหมดสติ แล้วก็ชักทำให้ตุยได้ ปัจจุบันเนี่ยมีคำว่าภาวะการปราศจากโรคจากเบาหวานใครอยากหายเบาหวานทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับเดี๋ยวเราจะตอบกลับไป